สวัสดีค่ะ วันนี้ยาก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ดูแลดวงตาของยานะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย ยานะคะ ทานมาได้ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วค่ะ ซึ่งยาจะบอกว่าดวงตาของยาที่ยาดูแลนะ เพราะมันมีปัญหาคือยาใช้สายตากับจอคอมเนี่ยประมาณ 6 ชั่วโมง หลังจากหรือว่าว่างพักเสร็จปุ๊บยาก็จะจับโทรศัพท์มาเพราะว่ายาขายของออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ ยาก็จะเจอปัญหาปวดตานะคะ ปวดตาแล้วก็รู้สึกว่าเราจะมีน้ำตาเนี่ยไหลมาตลอดนะไม่ใช่ตลอดนะคะ ก็ประมาณว่าไหลมาแต่ถ้าเราไม่เช็ดมันก็จะกลายเป็นขี้ตาใช่ไหมคะ เราก็จะกังวลเนี่ยค่ะ เราก็จะเช็ดเช็ดเรื่อยๆ แล้วก็ปวดตานะคะ ตั้งแต่ยามาเจอนะคะ LZ Vit 3X นะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกว่า ยาทานไป1เดือนนะคะ อาการที่ยามีน้ำตาตรงนี้ไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวยาจะมาลองให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ของเรามีอย.นะคะ ตรวจสอบได้นะคะ ยาก็ได้จากการแนะนำจากเพื่อนนะคะ เพราะว่ายาใช้โทรศัพท์เยอะแล้วก็ปวดตา ซึ่งเพลียมากนะคะ เราหลังจากทำงานเนาะ ว่างก็เล่นโทรศัพท์นะคะ นี่นะคะนี่ก็ทานอยู่นะคะ เป็นแคปซูลสีแดงๆนะคะ จะบอกว่าทานแค่เม็ดเดียววันละ1ครั้งหลังอาหารนะคะ จะมื้อไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้ยาก็ทานข้าวเช้าแล้วเนาะ ยาก็จะมาทานให้ดูนะคะ เม็ดนี่ค่ะ นี่นะคะ เม็ดแค่นี้ค่ะ LZ Vit นะคะ ค่ะ วันละ1เม็ดค่ะ ดวงตาเรานะคะสำคัญนะคะ ถ้าวันไหนดวงตาเราอะไม่ดูแลนะคะ แสงสีฟ้าจากจอคอมจากโทรทัศน์นะคะ เขาก็จะไปทำร้ายเรา ค่อยๆทำร้ายเรา แล้วเราใช้สายตามานานเท่าไหร่แล้วคะ เราได้ดูแลกันบ้างไหมคะ วันนี้นะคะ อาจจะทำให้เราเป็นต้อกระจกเราต้องไปรักษาใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ตัวช่วยของยาตอนนี้นะคะ ยาแนะนำเลยนะคะ ดีมากๆค่ะ เพราะว่ายาใช้เองนะคะ ยาก็กล้าแนะนำบอกต่อเพื่อนๆนะคะ เพราะยาทำงานอยู่กับคอมนะคะ 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ถ้าว่างยาก็จะจับโทรศัพท์ เพราะว่ายาขายของออนไลน์นะคะ กลับมาบ้านยาก็จะจับโทรศัพท์จนกว่าจะถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะ ซึ่งมีผลกับสายตามาก ยาจะบอกเลยค่ะตัวนี้นะคะ เขาช่วยดูแลเราด้วยนะคะ นี่นะคะ โนจิลิฟนะคะ ตา